วันนี้ ยี่ห้อโพลี่ ใช่ไหมโพลี่ของดอยเชียงราย รวม3ดอย4ดอย <laughs> อาราบิก้า
รวมทุกดอย
Citrus black tea sugar cane อ๋อมีอ้อยมีอะไรเขาใส่อะไรเนี่ย ใส่ อันนี้กาแฟใช่ไหมเนี่ย ทำไมมีคำว่า black tea ล่ะ
โทเทสโน้ตเทสโน้ต
ครับอันนี้ก็มากิน ชื่อร้านอะไรนะ
โสภา
โสภา โสภา นะครับ ครับตรงข้ามโลตัสจอหอครับ ครับผ่านไปผ่านมาก็แวะได้ครับ โสภา แวะมาแถวนี้ผมก็มากินประจำในเมือง ทางที่จะรถกระบะ แอบเข็นเลน อันนี้คั่วเปรี้ยวหวานมันเค็ม ออกเสียงเปรี้ยว ไอ้เครื่องก็นี่เครื่องอะไร
เอ่เครื่อง
มันแต่ละที่ก็ต่างกันเนาะ
ใช่
อันนี้แบบ จักเรียกอะไรไม่รู้จักตัวหีบเนี่ยนี่ตัวบีบ
ตัวบีบ
ตัวบีบ
ตัวกด
โอ้กาแฟสารพัดยี่ห้อเลยครับเนี่ย สั่งได้ครับตามใจลูกค้า เปรี้ยวเข้มกลางต่างประเทศเยอะแยะนะครับเนี่ย เสร็จแล้วจักบาทครับ
40 บาท
40จ่ายแล้วครับ จ่ายสดลดเชื่อเบื่อทวงครับนี่มีสแกนหน่อยขอบคุณครับอ่ะช่วยเปิดให้ดา เปิดรอให้ดา โอเคครับ ครับสวัสดีครับ